สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับมาพ้อกันกับรายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับมื้อนี้ครับก็จะพาท่านเลาะมาพ้อยะอายยะซ้ายครับนี่อดีตครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับบ้านปากอหรือครับตชดคือหัวใจครับเพิ่นก็จะจัดครับเอ่อวันอ่าค่ำคืนตุ้มโฮมกินข้าวแลงครับคืนสู่เหย้าเว้าเอ่อความเก่าโสกันครับในวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีครับพันตำรวจเอกแสงสรรพ่วงปัญญาหึนะอายาซายไงเป็นหัวเลยไงแล้วก็มีพันตำรวจโทประสิทธิ์มีจ่าสิบตำรวจสุทินนี่เลขางานแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมนะครับก็เป็นอดีตครูโรงเรียนตชดนะครับมีครับท่านธีรศักดิ์ครูจิตติยาครับสจวีระชัยครับและคุณสะไหวครับคุณธนนพบุญมี ครูนารินทร์หมวดปัญญาครูไพบูลย์ครูอัมพรครับแล้วก็ครับสมหมายจ่าสิบตำรวจเมธีคู่รัฐคู่ปื้อคู่ดูและคู่ประวัตินี่ครับก็จะได้มาอ่าร่วมพบปะเสวนาพบปะกันลงทะเบียนครับท่านนี่ครับอดีตคู่เป็นลงทะเบียนคนละห้าร้อยบาทอ่ามีหยังก็มาสู่กันกินครับก็อย่าลืมมาพบปะกันครับ